เนี่ย89เนี้ยอมเวมะอดีกกองมวยจีเพชรกระดาษก็ได้ดิท่วมเมอองเนี่ยท้ายไฟท์เตอร์ตันนุนเนี่ยปွဲโอ้ดูๆเปลี่ยนเลยจิตชั่วออกมาเปาะบางีผู่เนี่ยก็เราดาจํานวนโนม่าไฟท์เตอร์ท่วมเมอองขึ้นไปได้ที่เบก้าบ้องมีเนเนะก็เราดาเอเชียนท้ายไฟท์เตอร์ตันนุนขึ้นไปได้มวยท้ายปွဲบา3นาที3จีปွဲขึ้นไปได้ไม่ออกอะไรกันครับผ่านไป พอร์กเก้ล <50. S 3> ูกเก้ลูกเก้เลยนะโดนตีประจับหรือเปล่ารับถีบยันไว้ครับตัวนึ่งถลองเขาจะเวียนตลวหนึ่งจากลเก่งครับโอ้พอริเก้

nhiệt đấy, chuột bên, gấu bên, sao gia đấy vậy. Ốc rã nó đã lươn lá, toàn bên rồi, 8, 8, 8, 8, 8, มันอยู่เชียในสนามะันออกนตังหนึ่งับยังไม่ออกอาวุธกันไ <I S 1> <ห>อ้แคีมาครับตงหนเข่าครับหนึ่หอบ,บัวครับอ้ยโดนโดนมือนกันครับทำไมอตัว่านิ้ ท่มแมวเราดีเจดียร์แต่เพชียันเราเพียนี้แบบที่จามูอาเนี่ยวหโอ้ที่เรารดที่ใหญ่แบบนั้นนี่แค่โซ่ย่านะกองให่กว่าสูงกว่าเร่สบวินาทียกแรก Seconda metà, mare. Meno dolico, è un'idea. Se per amore, io sono un'idea. Se per amore, io sono un'idea. Se per amore, io sono un'idea. Ok. Ok. Ok

แลีเดียว่ตาตัเราบียบทุกแม่วัวเนี่ติจ้าหมืออนไนเนี่ยดอนันไหนในลีเดียวยเลือดกระจายเต็มพื้นเวทีเลยพักช่วงพักไไเลือต้มเป็นออคอ์ลเลอเต็มไหลเลืองแม่ไปเข้าไปไม่กาด

ยัยงเปียไม่โดนมุก,กา้ามาไว้ครับแต่ทิ้งตั้นตัวครับทิ้งตั้งตัวโดวนต่อครับกรเก

ဒီတန်ရယ်တော့တက်တက်ချီมาတော့เนเนะလေးกระดาษบုံเหน็ดตัวด้วยอ่ะนะครับอัตเลนเนเนะจะตัวอย่างนี้ครับบาใครเก ủa có nè tèo ta chào ngài lê đi con em, nè chào ngài đi chịu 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 đi tôi lấy chém bà lẹ đặc quyết tay anh đứa đâu lựa chọn đi mía của ไอ้เกโอ้ซุปเปอร์ที่ยกที่3โอ้เกสเปรอวิซาโน่ตาอยู่ไหนช็อตแล้วเปียกๆตาๆไม่ใช่หรอกครับคะแนนไทยทุกเจ้าของยศิ้วตัวไป ကဲတိုင်းတုံ့ပြန်ပါတော့တို့တို့ ancient fighter time fighter တန်ဝင်ကို online ပြသွားပါရစေ